ค่ะ <laughs> สวยมากค่ะ
อ๋อ แต่
วันนี้จะไปเก็บ
แก๊งสามสี่กะหรี่พร้อม
อีห่า
ไอ้
ฮัลโหล
แม่ไก่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาอีกแล้ว
แก๊งสามสี่มาอีกแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
เจอกันอีกแล้วจ้าตอนกี่โมงนะเนี่ย
5 โมงเย็นค่ะ
5 โมงเย็นๆเจอกัน
แก๊งสามสี่จะอีกแล้ว
ทุกวันว่าง
ว่างทุกวัน <laughs> ว่างทุกวันค่ะ เพราะไม่ได้ทำไม่มีอะไรทำวอลเลย์บอลก็ไม่ไปตีแล้วคนเยอะวันนี้จะไปเก็บ
แก๊งสามสี่กะหรี่พร้อม
ขายเหี้ยตลอดกระเทยแก่เนี่ย
แรงมาก วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
เราจะไปรู้ทางช่องวิ่งของเราค่ะ เราจะไปตามล่าดอกมันปลา
เราจะไปหาเก็บดอกมันป่า
อะไรคือดอกมันปลา
ดอกกัน
ที่มา
ไม่เป็นภาษากลางเรียกดอกกันเกรานะคะ ภาษาอีสานเรียกดอกมันป่าหอมมาก เป็นดอกไม้ที่แบบว่าสะกดวิญญาณมากค่ะ หอมแบบหอมมาก
สะกด
เอาตะกร้ามาใส่โดยตรงจ้ะ
ขับรถอยู่100 เมตรเราก็ได้กลิ่นแล้วค่ะ
สะกดวิญญาณ
แบบว่าขับรถ100 เมตรหอมมากอะไรอย่างเงี้ย สะกดวิญญาณกระเทยไว้เลยจ้ะ
เดี๋ยวจะรู้กันว่าเป็นดอกยังไงนะ
แล้วก็ไปวิ่งเล่นๆเก๋ๆด้วยค่ะ อ้าวไปกันเลยค่ะ แก๊งสามสี
ไปเลยได้เวลาแล้ว
่
ไม่แต่ว่าไม่ใช่กะหรี่หรอกเพราะว่าไม่เคยได้ตังค์เลย
ฟรีอย่างเดียวใช่ไหม
<laughs> มีแต่จ่ายตังค์
มีเราจ่ายตังค์แล้วก็บางทีก็ให้ฟรีใช่ไหม
แจกทุนการศึกษาอย่างเดียว
เป็นด
อันนี้เป็นทางที่เราจะไปนะคะ
ี
เรากำลังเดินไปนะคะ เราจะไปฝั่งนู้นน่ะ
แม่ยาแม่
เพลงตัวเนาะ
น้ำ
เขาต้องเปลี่ยนเพลงตัวเนาะ
ส่วนนี้เป็นกระเทยนะคะ สวยมากค่ะ
อ๋อ ตั้งวงได้องศาพอดี
เขา
เอาแม่เอาเต้นแม่เธอลำแม่
3 4ล่อแก้ว
เอาลำสิเอาสิเมื่อตะกี้ท่าอะไร
ไปบ๊อบ
เมื่อตะกี้ท่าอะไรจ๊ะ
ไปครับไป
ไปบ๊อบเป็น
อีนี่ไปหาโยนหนังใช้เข่าคนนะอีนี่แอ มีหลักฐานเลยนี่
แล้วก็อีโม่แหม
มีหลักฐานเลยนี่
มาจากไหนกี่โมงกับวันนี้
มีหลักฐานนะลาตาลีเธอทำอะไรเนี่ย
หิว เมื่อกี้หิวน้ำไหม
กระเทยลืมเอาน้ำมาค่ะกระเทยหิวน้ำเรียบร้อยแล้วจ้ะ
ฟูเทิร์นหนึ่งรอบ
มันโลนเบิดแล้วนี่เป็นหมาก
ตอนนี้ถึงแล้วนะคะ อันนี้เป็นต้นด
หมากที่มันโลนลงเบิดแล้วคุณเห็นบ่
อกมันปลา
จูมือใช้หมากมัน
นั่นกำลังเด็กกิน
เอากินมันจะมายามแมลงเนาะ
ดึงขึ้นมาหญิงดึงขึ้นมาหญิงดึงขึ้นมาหญิง นี่แม่ดอกมันไหม นี่แม่ดอกมันไหมเธอ นี่ไงดอกมันเนี่ย
โอ้นี่เดี๋ยวบอยมา
โอ้ยนางเริ่มหอมแล้วค่ะนาตาลีเด็ดมาค่ะนาตาลี
อุ้ยหอมมาก
เด็ดมาค่ะ
หมากมันพนามันจูมอยู่กับมีอีนี่บอกไปทัว
แมนอยู่ มันเพิ่งเป็นแหมอีนี่บอกไปทั่วทิพย์ทั่วแดน
เอา หมูมันโลนไปกับมีชุดหนึ่งแต่ว่า
โอ้โห
ระวังด้วยหญิงตอนนี้นาตาลีกำลังจะขึ้นแล้วนะคะ เอาขึ้นไปค่ะนี่ขึ้นไปปุ๊บนี่เธองวนนี่
เบิกใส่สิจับยกขึ้น งึงงงากอยู่งึงงงากอยู่จะอีหยังสิขึ้นกับบ่
มาเรีย มา
นี่ฮะ
ขึ้นกับบ่ขึ้นอีนี่
จะลดความมาฉันเจ็บคิงหรือจะขึ้น
มาเรีย มาเรียรำคาญแล้วค่ะ มาเรียรำคาญแล้วจ้ะ
เอาสู้
มาเรียเริ่มรำคาญแล้วค่ะนี่เอาใส่
เลิศ
อีลี่ตับตะการนะลี่เดี๋ยว
หมดบะหมี่
อย่าให้มาเรียโมโหนะ เนี่ยถ้ามาเรียโมโหเนี่ยเราจะตายกันให้หมดนะจ๊ะ
อีนี่สิขึ้นกับบ่ขึ้น
ก็จะหาอยู่
ขึ้นไปอีกยิง
นี่ได้แล้วจ้า
ขึ้นไปอีกยิง
นี่ได้แล้วจ้า สวย
โอ้
โอ้หอมอยู่ดิ
อย่า ให้มาเรียโมโหนะมาเรียโมโหก็คือมาเรียขึ้นเลยค่ะ
นี่ไปเบื้องต้นนั่นนี่บ่มันว่าแมน
ไปเบื้องต้นนั่นเบื้อง
เดี๋ยวเพิ่งสีค้าไหนดูซิอุ้ยได้อยู่นะจ๊ะ นี่นะเป็นดอกอย่างนี้นะคะ
มันเพิ่งบานค่ะมันก็บานไปแล้วชุดหนึ่งใช่ตามสูตรไปเถอะ
นางเพิ่งบาน ตอนนี้กำลังไปต้นต่อไปนะคะกำลังเดินไปที่ต้นถัดไป
อยากได้แบบว่าดกๆไม่สู
next one ค่ะ มันมีอยู่บนอันต้นนะ
อยากได้ต้นดกๆดอกดก
ดกดกอยู่ใส่เธอ ที่นี่ก็บอก
สูตร
หมาคือเราตะกะเทยแต่กูจับหาข้อเดี๋ยวนี้ดิ
มึงจะกัดกับกูเหรอ
อีบอยเตะเอาเด้
มันคุ้มไหมล่ะ
จับราคาหนึ่งทุ่มลงดินเลยค่ะ
ดี
ว้าย
อุ้ยแรงไม่ใช่แล้วล่ะ
น่ากลัวมาก หล่อนหอมในตะกร้าหรือเปล่ายา
เออ สั่งมากกว่าดิ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินกลับกันแล้วนะคะเดินไปเรื่อยๆเพราะว่า
เมื่อยมาก
เดินมาประมาณ10 กิโลได้แล้ว แล้วก็มาเจอดอกมันปลาประมาณ5 ช่อ เพราะว่านางแบบว่ายังไม่บานมากค่ะก็เลยเด็ดมาเท่าที่มันบานอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวจะวันหลังค่อยแวะมาใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่บานมากเท่าไหร่ นางกำลังเป็นช่ออยู่
ใช่ ตอนนี้มาเรียเจอเห็ดนะคะโอ๊ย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 อีห่าโอ้โธ ตอนนี้มาเรียเจอโอ๊ยบอกหลายหนึ่งมาเรีย
กล่องเลยสิบอพาน
ผีอยู่ผีกับมี่ผีผีกับมี่หญิง
ใส่น้ำแล้วก็ซุปมึงสิ
เลิศหญิงมาเรียเยอะมากมาเรีย
แนะนำ
เจอเห็ดนะคะ
ดูด้วยจ้ะ
เอาเลิศ เลิศมากแม่มาเรียเจอเห็ดจ้าเจอขุมทรัพย์ข้างทาง นี่
ธรรมชาติก็แบบนี้แหละค่ะก็จะแบบ มีอะไรก็เก็บไปกินอะไรอย่างนี้
เลิศเลิศ ตอนนี้กำลังเดินกลับบ้านนะคะสองสาวกำลังวิ่งไปตรงนู้นค่ะ สองสาวนาตาเรียกับมาเรียนะคะวิ่ง อีกประมาณ2 นาทีพวกนางก็หยุดแหละพวกนางเหนื่อยคอยดูสิ เอาสู้ขึ้นมาถ่ากูนะสัว ไอ้สองตัวขึ้นมาถ่ากูฮันอีนี่แหม บอกให้นางนาตาเลียวิ่งกลับมานะคะสารแนวิ่งไปไกลแล้ววิ่งกลับมาปิดคลิปค่ะ
เสียงผู้ชายวิ่งนี่ไป
ผู้ชายอะไรผู้ชายตุ้งติ้งมากเลย ผู้ชายรุ่นไหนคะตุ้งติ้งตุ้งติ้ง ไม่ผ่านนะคะ กลับบ้านกันแล้วนะคะ
ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า
แก๊ง 3-4 ไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะพรุ่งนี้ไปทำอะไรกันดีพรุ่งนี้เราไปไหว้พระกันไหม
พรุ่งนี้ไหว้พระจ้ะ
ไปไหว้พระ
ไหว้พระ
สวยๆไปทำบุญเดี๋ยวจะขี่มอเตอร์ไซค์มาเอาดอกบัวฉันเตรียมไว้ให้นาตาลีเลิกงานมาแล้วก็ไปไหว้พระกันสวยๆนะคะ
เอาหมากบัวมาด้วยนะกินด้วย
จ้า ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ย
เฮ้ยอีนี่ถ่าฉันน้ำนะสู รอฉันด้วยอีนี่ ตายแล้วอีพวกนี้ไม่รอกูเลย ฉันยิ่งวิ่งลำบากลำบากอยู่ด้วยเนี่ย วันนี้เราได้ mushroom แล้วก็ flower นะคะ วันนี้ไปเก็บดอกไม้ได้เห็ด mushroom มาด้วย แล้วก็ดอกไม้ ดอกการการาอะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้แล้วลืม ภาษาอีสานเรียกดอกมันปาหอมมากแม่หอมหอม